สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมา สาธิต การทำด้ามมีด นะครับ ให้ชมกันตั้งแต่ เริ่มแรก จนถึง เข้าด้ามเรียบร้อยแบบนี้นะครับ ถ้าท่านดูจนจบคลิป ท่านก็สามารถที่จะ ทำด้ามมีดใช้เองได้ นะครับเป็นวิธีการทำ ที่มี หลักเกณฑ์ทำง่ายๆ นะครับไม่ได้มีขั้นตอนอะไรมากมายนัก นะครับ อันดับแรกเลยเรา มาดูอุปกรณ์ในการทำกันก่อนนะครับ อุปกรณ์ทำ ในชิ้นแรกนะครับก็จะมี เลื่อยลันดา นะครับ1เลื่อยลันดา 2สว่าน นะครับ อาจจะเป็นสว่านที่มีสายหรือจะเป็นสว่านที่ ใช้แบตเตอรี่แบบนี้ นะครับก็ได้นะครับ แต่ผมจะใช้ทั้ง2อย่าง นะครับ แล้วก็ สิ่งที่ขาดไม่ได้อีกชิ้นหนึ่งก็คือลูกหมูนะครับหรือว่าหินเจียตัวนี้ นะครับที่จะไว้คอยขัดคอยปัด นะครับ อีกชิ้นหนึ่ง นะครับอีกชิ้นหนึ่ง ก็คือ บุ้งถูไม้นะครับหรือสบายถูไม้สำหรับ แต่ง นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับขั้นตอนแรกเราต้องเตรียม ไม้ ที่จะเอามาทำด้ามก่อนนะครับ ไม้จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ความ หนาของไม้อยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่งนะครับความหนาของไม้อยู่ที่ประมาณนิ้วครึ่ง ความกว้างก็อยู่ที่ประมาณ3นิ้วถึง3นิ้วครึ่ง นะครับ ความยาวก็อยู่ในเกณฑ์ประมาณ6นิ้ว6นิ้วครึ่ง นะครับคือไม้ที่เราจะ เอามาทำด้าม นะครับ แล้วส่วนประกอบที่สำคัญที่ขาดไม่ได้อีกอย่างหนึ่งก็คือปลอกคอ นะครับ เรียกว่าปลอกคอมีด นะครับ อันดับแรกเลย นะครับเราก็เตรียมไม้ บางครั้งนะครับบางครั้งถ้าเกิดไม้เรามีความหนา นะครับมีความ หน้ามันกว้างนะครับสมมติหน้ามันกว้าง อย่างชิ้นนี้นะครับกว้าง4นิ้วครึ่งนะครับเราสามารถที่จะ แบ่งนะครับ แบ่งออกเป็น2ได้เป็น2ด้าม นะครับ หมายความว่าเราผ่าตัดเฉลียงแบบนี้นะครับ ตัดออกมาแล้วก็จะเป็น แบบนี้นะครับ ก็จะ ได้เป็น2ชิ้นนะครับทำด้ามได้2ด้ามด้วยกัน นะครับ ขั้นตอนแรกเลยเราก็ใช้ ปลอกคอนะครับ มาวางตำแหน่งว่าเราจะเอา ตรงไหนขึ้นตรงไหนลงนะครับ เราก็มองลายว่าตรงไหนจะสวยไม่สวยยังไง นะครับ ผมใช้จุดนี้นะครับ หาตำแหน่ง แล้วก็ใช้ ปากกาหรือดินสอนะครับ ขีดวงกลมตาม เท่ากับ ปลอกคอ นะครับ มีขนาดเท่ากับปลอกคอ นะครับ การทำตำแหน่งนะครับ ให้ต่ำลงมาจาก ขอบไม้นี่นิดนึงนะครับ ส่วนด้านซ้ายด้านขวานี่แล้วแต่ความหนาความบางของไม้ นะครับ พอตรงนี้เสร็จปุ๊บ <coughs> ต่อไปนะครับ เราก็มามาร์ก อีกหนึ่งตำแหน่งนะครับ คือตำแหน่ง ความลึกของปลอกคอนะครับ ความลึกของปลอกคอ เราจะมาร์กไว้ที่ เราจะให้ปลอกคอเลย โผล่มาเหนือไม้ประมาณ 5 มิล นะครับ ที่ให้เผื่อไว้เพราะว่าเวลาเราใส่ปลอกคอแล้วนะครับ เราใส่ปลอกคอลงไปแล้ว ปลอกคอก็จะโผล่เลยไม้มาประมาณ 5 มิลเอาไว้สำหรับยึดนะครับ มันจะเป็นจุดที่ช่วยยึด กาวตอนเข้าด้าม นะครับ มันจะมีส่วนช่วยได้อีกมากเลยนะครับ ถ้าเราทำเสมอกับผิวไม้ แบบนี้นะครับ เราก็ไม่สามารถที่จะเอากาวใส่ลงไปได้นะครับ เราก็ ขีด ตำแหน่ง หาตำแหน่ง นะครับ ทีนี้ขั้นตอนต่อไปเราก็ใช้เลื่อยลันดานะครับ เลื่อยลงมาเลยนะครับ เลื่อยลงมาถึงตำแหน่งตรงนี้ นะครับ เราใช้เลื่อยลันดาเลื่อยลงมาถึงตำแหน่งตรงนี้ นะครับ คือถึงจุด ที่เรา ทำวงกลมไว้ตรงนี้นะครับ แล้วก็เอาออก นะครับ เอาออก แล้วก็ตกแต่ง ด้วย บุ้งถูไม้ตัวนี้นะครับ เพื่อที่จะใส่ปลอกลงไปให้ได้ นะครับ เพื่อที่จะใส่ปลอกลงไปให้ได้ เมื่อเสร็จแล้ว นะครับ ผมจะข้ามขั้นตอนไปให้ดูเลยนะครับ ก็จะออกมาลักษณะแบบนี้ นะครับ อันนี้คือใส่ปลอกเรียบร้อยแล้ว นะครับ ขั้นตอนต่อไปก็คือการ เจาะรู นะครับเจาะรูที่บนนี้ เพื่อที่จะ ใส่ กันมีดลงไปนะครับ จะเจาะรูตรงนี้ก็มีดอกสว่านเราพยายามใช้ดอกเล็กก่อนนะครับ ดอกเล็กก่อน ผมจะใช้อยู่ที่ประมาณ 2-3 หุน นะครับเราใช้สว่าน ดอกเล็กนำไปก่อน เผื่อว่าเราเจาะไม่เที่ยงไม่ตรงเอียงซ้ายเอียงขวาเพราะว่าเราไม่ได้มีแท่นเจาะนะครับเราใช้ มือ เจาะเองใช้สว่านธรรมดาเจาะเองนะครับไม่ใช่สว่านแท่นนะครับ วิธีการเจาะนะครับอย่าตั้งตรงแบบนี้นะครับอย่าตั้งตรงแบบนี้แล้วก็ใช้สว่าน ทิ่มลงไปแบบนี้นะครับเพราะว่า เกิดความเสี่ยงมากที่จะเอ็นซ้ายเอ็นขวา ได้ง่ายนะครับ เทคนิคของเราก็คือให้เรา ใช้เหล็ก หนีบ นะครับให้ตัวหนีบตัวล็อกนี้ล็อกไว้ให้ลักษณะเอียงประมาณ45องศา นะครับ เอียงประมาณ45องศาหรือว่า30องศา นะครับ หนีบไว้ แล้วก็หาจุดกึ่งกลางนะครับจุดศูนย์กลางของ รูปลอกที่เราจะเจาะ นะครับแล้วก็ใช้สว่าน ตัวเล็กนะครับ นำลงไปก่อน นะครับนำลงไปก่อน นะครับนำลงไปก่อน แล้วพยายามเช็คว่าพอเราได้ตำสุด ดอกสว่านแล้วกับที่เราวัดจากขันมีดนี้ได้กันแล้วนะครับ เราต้องเอาออกมาเช็คก่อนนะครับ ก่อนที่จะใส่ดอก ที่มันใหญ่ขึ้น ไปอีกขยับขึ้นไปอีกเพราะผมจะเตรียมเขาไว้หลายไซส์มากนะครับในการเจาะเข้าด้าม เพราะเป็นจุดที่ค่อนข้างจะยาก มากนะครับที่เจาะรูเรื่องของการเจาะรูนะครับเป็นเรื่องที่ว่าจะ ยุ่งยากพอสมควร นะครับเราต้องมาเช็คว่า เราจะใช้เป็นไม้เสียบลูกชิ้นหรืออะไรก็ได้นะครับลองเสียบลงไปว่า มันเอียงซ้ายเอียงขวาไหมหรือว่ามัน ลงต่ำไปมากไหมหรือว่ามันแหงนเกินไปไหมนะครับเราจะใช้ นี้ ปรับดูนะครับว่ามันเป็นยังไง ถ้าว่ามันสูง ถ้ามันดันขึ้นสูงนะครับเราก็เอาใหม่เอาลงไปใหม่ แล้วก็กลับลงไปใหม่นะครับแล้วก็เปลี่ยนดอกสว่าน เป็นดอกที่ใหญ่ขึ้นนะครับ เราก็เวลาเรา เจาะต่อไปเราก็เจาะพยายามเจาะดันให้มัน คือให้มันไปในฝั่งตรงข้ามที่กับที่มันเป็นอยู่เมื่อกี้ นะครับก็ใช้ดอกสว่านไปเรื่อยเปลี่ยนดอกสว่านไปเรื่อยๆ เอาจนถึงขั้นตอนสุดท้าย นะครับ ขั้นตอนสุดท้ายที่พอเราเจาะเสร็จเรียบร้อยใส่ดอกใหญ่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ลองเอามีดใส่ลงไป นะครับ มันอาจจะใส่ลงไปไม่สุดนะครับ ตรงนี้ผมจะใช้ เจียสายอ่อนนะครับ ช่วยนะครับ ช่วย ทำตำแหน่งนี้นะครับตำแหน่งล่าง ตำแหน่งคมกับตำแหน่งส่วนล่างของคมกับส่วนสันข้างบนนี้นะครับ ใช้เจียสายอ่อนช่วย เจียช่วยขัดลงไป นะครับ เพื่อที่จะให้ใส่ กันมีดใบมีดลงไปได้นะครับ แต่บางท่านถ้าไม่มีสายอ่อนหรืออะไร ก็อาจจะใช้วิธีการ เผาไฟก็ได้นะครับ แต่วิธีการเผาไฟขอแนะนำนะครับ อันดับหนึ่งจะต้องใช้ผ้า ชุบน้ำ นะครับ พันบริเวณใบ นะครับ พันบริเวณใบให้รอบ นะครับ ตั้งแต่ตรงจุดตรงนี้มาเลยนะครับ เพื่อป้องกันความร้อน ที่จะมาถึงใบมีด นะครับ ความร้อนมันจะทำให้ใบมีดของเราเกิดความอ่อน นะครับ เพราะว่าใบมีดของเรามันผ่านการชุบมาแล้วนะครับ มันมีความแข็งมีความแกร่งอยู่ในตัวแล้ว ถ้าเกิดเราเอาไปเผาไฟโดยที่ไม่มีผ้าพันไว้ นะครับ ผ้าชุบน้ำนะครับ ก็จะทำให้ความร้อนมาถึงคมมีดทำให้คมมีดมันอ่อน เวลาเราไปฟันหรือไปใช้งานมันก็จะเกิด อาการเสียหายได้ง่าย มีการบิ่นการหักการงอได้ง่ายนะครับ พอใส่ได้แล้วนะครับ พอใส่ได้แล้วลักษณะนี้นะครับ ก็ยังมีการหลวมการอะไรอยู่ นะครับ เราก็จะใช้ ไม้นะครับ มาช่วยเหน็บ ด้านข้างนะครับ เพื่อที่จะให้ ใบมีดกับตัวด้ามมีดมีความแน่นในช่วงที่เราจะทำงานต่อไป นะครับ เรายังไม่เข้าด้าม เรายังไม่อัดกาวยังไม่ใส่กาวลงไปนะครับ คือเพียงแค่เราทำให้แน่นก่อน นะครับ เมื่อเราเห็นว่า แน่นดีแล้วนะครับ ทีนี้เรา ก็มาออกแบบ นะครับ เรามาออกแบบ ลักษณะของด้าม ตามใจที่เราชอบนะครับ เราชอบทรงแบบไหน บางคนชอบแนวตรงๆนะครับ บางคนชอบแนวโค้ง โค้งมาก โค้งน้อยนะครับ เราก็วาดแบบลงไป นะครับ ขออนุญาตเอาตัวนี้ออกก่อนนะครับ แล้วก็เขียนลงไปคร่าวๆก่อนนะครับ เขียนให้พอมองเห็น ก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าตามสไตล์ที่เราทำอยู่ก็จะประมาณนี้ นะครับ ส่วนความยาวของด้าม เราจะใช้ อยู่ที่ประมาณ5 นิ้วครึ่ง นะครับ ถ้า6 นิ้วมันก็จะยาวไปนิดนึง นะครับเราจะใช้อยู่ที่ประมาณ5 นิ้วครึ่ง ทีนี้ ขั้นตอนต่อไปนะครับสำหรับท่านที่ ไม่มี เครื่อง ผ่าไม้หรือว่าเครื่อง โกรกแบบนี้นะครับ เราก็ใช้มีดก็ได้นะครับ ฟันส่วนที่ไม่ต้องการนี้ออกนะครับมาฟันส่วนที่ไม่ต้องการนี้ออก นะครับ ฟันส่วนที่ไม่ต้องการนี้ออก ทีนี้ผม ใช้ตัวนี้นะครับก็ขออนุญาตอาจจะเสียงดังไปนิดนึงนะครับเดี๋ยวผมจะสาธิตให้ดูเลย นะครับจะได้เข้าใจง่ายขึ้น นะครับก็จะได้ประมาณนี้ นะครับก็จะออกมาประมาณนี้ ทีนี้เราก็ใช้ ลูกหมูหรือใบขัดกระดาษทราย นะครับขัดออก นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูเล่มต่อไปเลยนะครับที่ผมได้เตรียมไว้ นะครับ ถ้าเราขัดออกมาแล้วมันก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ ก็จะได้ประมาณนี้ นะครับ ขั้นตอนต่อไป เราก็เริ่มตกแต่ง นะครับ เราก็เริ่มตกแต่งโดยใช้ ใบขัดกระดาษทรายมาขัด ขออภัยนะครับ เสียงอาจจะดังหน่อยนึง นะครับ เพื่อที่จะ ให้ท่านได้เห็นชัดๆว่าวิธีการทำ ขั้นตอนแต่ละขั้นตอนทำยังไงนะครับ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้วนะครับ ประมาณนี้ก็ใช้ได้แล้ว ขั้นตอนต่อไปเราก็ เข้าด้ามอัดกาวได้เลยนะครับ พร้อมที่จะไปทำฝัก ได้ทันที นะครับ แล้วก็เราค่อยมา เก็บรายละเอียดเรามาตกแต่ง มาขัดมาอะไร ในตอนหลังจากที่เราเข้าอัดกาวไปแล้วนะครับ เพราะเราว่าถ้าเราตกแต่งให้เสร็จเรียบร้อยตั้งแต่ช่วงนี้ นะครับ ช่วงที่เราเข้ากาวอัดกาวไปมันอาจจะเกิดปัญหา บิดเบี้ยวอะไรต่างๆได้นะครับ แล้วมันจะแก้ไม่ได้ แต่ตอนนี้เรายังถือว่าเรายังแก้ได้ เพราะว่ามัน ยังอันใหญ่อยู่นะครับ เรายังแก้ได้อีกเยอะ นะครับ แต่แค่นี้เราก็สามารถที่จะ เข้าด้ามแล้วก็เอาไปทำฝักต่อได้เลย นะครับ เทคนิคนะครับ เทคนิคการเวลาใส่ ใบลงไปนะครับ เวลาใส่ใบมีด ลงไป ให้สันมีดนะครับ ให้ดูเสมอกับ สันด้ามตรงนี้ด้ามสันด้ามด้านบนนะครับ ลักษณะด้ามด้านบนให้ตรงกันไปแบบนี้นะครับ หรือดูจากเล่มนี้นะครับ ส่วนเรื่อง การทำรอยนิ้วจับตรงนี้นะครับ การทำรอยนิ้วจับตรงนี้ เราก็สามารถที่จะทำได้นะครับ จากขั้นตอนเมื่อสักครู่นะครับ เราก็ แล้วแต่เราจะชอบหรือไม่ชอบนะครับ แต่อันนี้ที่สาธิตให้ดูนี่คือทำแบบ ชนิดเรียบนะครับ แล้วเราจะมาสาธิตเรื่องการตกแต่งด้าม นะครับ เราจะมาสาธิตการ เข้าฝัก นะครับทำลวดลายบนฝัก ในขั้นตอนต่อไป นะครับสำหรับคลิปนี้ ก็น่าจะจบ เพียงแค่นี้นะครับ เพราะว่า ถือว่าเสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้ว นะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ง่ายนิดเดียว นะครับ เนี่ยจากเล่มนี้เราก็ขัด เหมือนกับเล่มนี้เมื่อสักครู่นะครับ ก็ใช้วิธีการเดียวกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากนะครับที่ ติดตาม ฝากติดตามคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอขอบคุณมาก สวัสดีครับ